เออรอตอนสุดท้ายดีกว่า
โดนกดอ่ะมันขึ้นไม่ได้
กด X ครับกด X กด X
เฮ้ย
นั่นแหละ
ไอ้เหลือไอ้เหลือมันเก็บไปแล้วน้อง
เอ้ยเอ้ยห้ามขึ้นบนเลย
ดีว่ะแม่งมีแต่ชื่อ อาร์ จี ตีกันเองเนี่ย
เฮ้ยน้องไม่
จะต่อยกับใครดีวะเนี่ย
ไอ้คนเฝ้าตรงจุดตรงก็เฝ้า
โอ้โห
เอาดิอู้
วงนัวมาใครออก
เอาดิ
ได้
เอาดิ
เชียร์มัดออกร้าน
ไอ้ธงอยู่ไหน
ไทยเป็นไรนี่ผัดไทย
อ้าวแยกกูทำไม ถือแม่งเลยอัน
ใช่มันตอนแรกมันตกตอนคนน้อยๆแต่พอคนเยอะๆแม่งไม่ตก
โอ้โห
ในครอบครัวทำไมวะไม่เข้าใจ
มันไปตกแต่ที่เกิด
ใครเก็บไว้อะ
วิ่งแล้วจ้า
อย่าขึ้นครับ อย่าขึ้น อย่าขึ้นด้านบนครับ
ครับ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 
บางรีเหลี่ยมทุกดอก ใครคนโดน
ต่อยไปก่อนอ่ะไอ้เหี้ย อี เจ โอ เค โดนไปหนึ่ง
โอเคเดินหนึ่งหนึ่ง
ไล่ล็อกเลยไล่ล็อกไล่ล็อกเลย
เฮ้ยได้แล้ว
อ่าล็อกเลย
ไปบางไปบางไปบางไป
<laughs>
เลือด เลือด เลือดยังมีเลือดกูยังมีฮัลโหลกูโดนลุมอยู่ เลือดกูยังมี เลือดกูยังมีฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเขาคิดว่าเขาคิดว่ามันเป็นมันมันเป็นการเกิดตรงนั้นแล้วอ่ะ พี่โจ
ตาย
พี่จีเก็บ
น่ะ
ดาบไปนู่นแล้วเก็บแล้ว
แต่ว่ามันเก็บยังไงตรงไหนวะงงไปหมดแล้ว
มันได้ไปแล้ว
พี่ต้องแก้แล้วแหละ โดนก็สอยครับพี่โจ เจริญสามนาทีแล้วไปเล่นดีกว่า
อย่าถืออย่าถือดาบถืออย่าถือ
รอเทส
ถือแล้วหนีไม่ได้นะครับ
บัวบัวใครถือ
เดี๋ยวเรากำลัง test อยู่ฮะ น่าจะมีทุกวันแหละ
แต่ มันจะเห็นแล้วมันจะเห็นแล้วมันจะเห็น
ไอสัตว์
ต่อยกันหลับเลยว่ะ
ต้องแบบว่านั่นอ่ะใครต่อยตายก็ได้ไปเลยกำลังดีนะ จะได้รู้
งาน
ได้นะ
อะไรวะเนี่ย
นัวนัวนัว นัว
ใครได้วะโอ้โหตำรวจ
ต่อยปวดเลยไอสัตว์ปะ
เนมได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนมีอาวุธมาว่ะเฮ้ยเอาว่ะ อาวุธมาว่ะอาวุธมาว่ะ ดังดัง
ครึ่งหลอดครับครึ่งหลอด
ต่อยคนเมียมาเยี่ยมาก
อย่างเศร้า
ไม่ได้ตีหรอกคนเมียหมดอ่ะบอกเลย
แก๊งกันเองไม่กันกันวะ
ต้องต่อยมันให้ตายอ่ะ
โดนใบไม้หนึ่งกู
คนถือดาบ
เฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้ว
เลยจะตายก่อนคนถือดาบ
ไอ้ที่พวกนั้นแม่งก็ไปรอเก็บไอ้สัตว์ ไปแล้วดาบไปแล้วไอ้สัตว์
โอ้มันไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ
สามสิบวิ
สามสิบวิสุดท้าย
คิวคิวสไลด์สไลด์
ไอ้สัตว์
พี่รับให้จิว
ก็จะได้ครับงานนี้ก็จะได้ครับ
รับไปเลยรับรับแรนไปเลย
รับมัน
ใกล้ใกล้ตายบอกใกล้ตายบอก
ได้แน่นอนไอ้เหี้ยเอาเอาเหี้ย
ตัดไม้ไปที่ป่าเนี่ยตัดไม้ไปที่ป่าไป
เบอร์จิ้วก็ได้
เบอร์จิว
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยเด้งออกมาลืม
จบแล้วเหรอ
แล้วมันจบแล้วมันได้อะไรพี่ชาย
น้ำมาช้า
เออไม่รู้ไง
ชวนชวนตอนแรกไม่มา
ก็ไม่รู้ไงน้าไม่รู้ไง
ได้ได้ของเวอร์จิ้วอยู่ไหนวะ
แต่น้ารู้นะมาตั้งนานแล้ว
ผมเห็นไม่มาเลยโทรชวน
โอ้ย airdrop อีกอะ
เหรอ
มันตายเกิดตายเกิด